เป็น FC จากสปป.ลาว
อืม
โอ้
ผมถามจากสปป.ลาวนะครับ
ยินดีครับ
อยากจะทราบว่าคู่แฟนกัน เป็นโรคเริมนะครับ Herpes Simplex Type 1 และ
อืม
2 ทั้งสองคนสามารถมีลูกได้ไหม และจะมีอันตรายต่อเด็กที่เกิดมาไหมครับ คุณหมอ
ถ้าคุณพ่อก็เป็น
ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นนะครับก็อันที่หนึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าโรคเริมเนี่ยเป็นกันทั่วโลกนะครับประเทศไทยก็เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับในสหรัฐอเมริกาการศึกษาเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะเขาเจาะเลือดคนในอเมริกาเนี่ยเขาพบว่าอย่างน้อย 20% ของคนเนี่ยเคยติดเชื้อเริมหรือ herpes simplex มาแล้ว
อืม
อื
1 ใน 5 นะทำ
มอืม
ค่ะ
เล่นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโรคซึ่งเจอได้บ่อย
ครับ
นะครับไม่ได้อันตรายอะไรดูแลได้นะครับแต่คำถามนี้ดีมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ต้องคิดถึงว่าแล้วถ้ามีลูกล่ะ
อืม
อืม
อันที่หนึ่งได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้
อืม
นะการเป็นเริมอยู่ทั้งคู่เนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีลูกได้
ครับ
นะครับอย่างเดียวเท่านั้นที่ต้องระวัง
ครับ
ต้องจำไว้เลยนะครับก็คือว่า ถ้าคุณแม่เป็นเริมแล้ว แล้วตอนคุณแม่กำลังจะคลอดเริ่มเจ็บครรภ์นะคุณโน้ต
ค่ะ
ใช่ไหมคุณหมอสูเขาก็จะตรวจตรงช่องคลอดก่อนว่า
อืม
ครับ
มีโรคเริมปะทุขึ้นมาหรือเปล่า
ค่ะ
เกิดมีตุ่มใสขึ้นมาช่วงนั้นมีแผลแสบๆขึ้นมาช่วงนั้นถ้าคุณแม่สังเกตได้แผลมันเล็กมากบางทีคุณหมอมองไม่เห็นก็บอกคุณหมอนะ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
แสบตรงนั้นแสบตรงนี้เขาจะได้ดูว่าใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยน้องไม่ควรออกทางช่องคลอดปกติแต่
ค่ะ
อืม
น้องควรจะออกทาง
ผ่าตัดคลอดเอานะคะ
ผ่าตัดคลอดหรือออก
อืม
อืม
ทางหน้าท้องที่เราเรียกว่าซีซ่าหรือว่า
ค่ะ
ครับ
cesarean section ผ่าคลอดปลอดภัยกว่าเพราะอะไรครับถ้าคลอดทางช่องคลอดปกติ
โอเค เดี๋ยวไปติดหัวน้องเหรอครับ
น้องชายนี่ไงจริงๆก็คือ
อืม
น้องติดได้นะครับแล้วก็น้องเนี่ยจะเกิดอะไรได้บ้างเพราะน้องภูมิคุ้มกันยังไม่เยอะไง
ค่ะ
ครับ
อืม
น้องก็อาจจะเกิดเชื้อเริมขึ้นสมองที่บอกติด
ค่ะ
อืม
หัวไงเนี่ย
อืม
ข้างในหัวเลย
โอ
ครับ
ก็คือสมอง้อักเสบได้นะครับหรือว่าปอดอักเสบได้ซึ่ง
โอ้
ค่ะ
ก็อันตรายกับน้องถึงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามีผ่าท้องคลอดนะปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็
ค่ะ เพราะว่า
มีชีวิตครอบครัวได้อย่างมั่นคงเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อหรือคุณแม่เป็น herpes simplex หรือว่าโรคเริมอยู่แล้วจะดูแลตัวเองไงให้ แข็งแรงแล้วก็รอยโรคไม่ปรากฏคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็คือว่าถ้าหมอเคยเป็นเริมมาแล้ว
ครับ
มันก็จะอยู่กับหมอตลอดไปมันจะไม่เคยหายไปเลยนะครับแต่ถ้าหมอนอนน้อย
ค่ะ อืม
กินเหล้าเยอะนะ
ค่ะ
ไม่ออกกำลังกาย
ครับ
เครียดไม่พักผ่อนหรือไม่สบายจากโรคอื่นๆมันจะโผล่ขึ้นมาทันที
โอ
ภูมิคุ้มกั้นต่ำ
ถูกต้องเนาะเพราะเราพอเรานอนน้อยเราก็รู้ว่าเราเป็นหวัดง่ายขึ้นไหม
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีภูมิ
รักคืออะไร